สวัสดีค่ะ คำสอนวันนี้เราจะมาเริ่ม topic ในหัวข้อที่ว่า 7 สิ่งที่เราควรปฏิบัติ เพื่อทำให้เราเข้าใกล้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วก็หวังว่าความรู้นี้จะให้กำลังใจหนุนใจให้เราเข้าหาพระองค์มากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 คือการตัดสินใจที่จะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ ในหนังสือ 2 ทิโมธี บทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 17 ได้กล่าวว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุง แก้ไขคนให้ดี และการอบรมในเรื่องความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะดีรอบคอบ พรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง พระธรรมคำสอนที่ลงบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เกิดจากลมหายใจของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลบันดาลใจให้ผู้เผยวจนะนั้นเขียนบันทึกลงตามที่พระองค์ต้องการให้เป็น เมื่อเราเริ่มอ่านเราจะเริ่มเข้าใจในพระคัมภีร์ พระธรรมคำสอนเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้เรา สนับสนุนจิตวิญญาณของเราให้แข็งแรงขึ้น นั่นก็จะทำให้เราได้เข้าใกล้พระวิญญาณมากขึ้น และในขณะที่เราอ่านเราสามารถจะขอให้พระวิญญาณสอนและนำทางในการอ่าน แต่เราต้องตัดสินใจที่จะสร้างวินัยในการอ่านนั้น พระธรรมคำสอนเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานสำคัญ คือเป็นฐานรองรับที่เรียกว่า foundation เป็นฐานรองรับในความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำทุกๆคำในพระคัมภีร์นั้นน่ะเหมือนเป็นส่วนประกอบที่จะนำประติดประต่อกัน ซึ่งจะสร้างตัวตนใหม่ของเราให้เป็นดั่งพระคริสต์ หากเราจริงจังกับการได้ยินเสียงพระวิญญาณ เราต้องเริ่มจริงจังกับการอ่านพระคัมภีร์ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายมากทีเดียว เพราะเนื้อหนังของเราน่ะจะโหยหาความบันเทิง ความท้าทายเนี่ยจะเป็นความสามารถที่เราจะต้องบังคับตัวเอง ด้วยการปฏิเสธสิ่งบันเทิงเหล่านั้น นอกจากความบันเทิง สิ่งบันเทิงต่างๆ แล้วที่จะขัดขวางเรา ก็จะมีอีกหลายอย่างมากมาย อย่างเช่น ความรับผิดชอบ ความวิตกกังวลต่างๆ ถึงได้บอกเราว่าเราต้องตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้เลยไหม เราสามารถทำได้วันนี้เลยไหม ที่เราจะปฏิเสธต่อทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างที่ขัดขวางการเข้าหาพระองค์กับเรา และตอบตกลงกับพระวิญญาณที่เราจะเข้าหาพระองค์ก่อน ให้จะใช้เวลากับพระองค์ก่อน โดยกำหนดเวลาอ่านพระคัมภีร์ และตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะรับการสื่อสารจากพระวิญญาณผ่านการอ่านพระคัมภีร์ ในการตั้งใจครั้งนี้จะต้องแตกต่าง คือไม่ใช่ตั้งใจแค่อ่านพระคัมภีร์เฉยๆตามความตั้งใจที่เคยตั้งใจมา แต่เราต้องหนักแน่นมีวินัย ว่าครั้งนี้แหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่ขาดการอ่าน ตามกำหนดเวลาที่เราตั้งใจไว้ คือเป็นตารางที่ขาดไม่ได้ ที่เรากำหนดไว้ ที่เราให้ความสำคัญอย่างจริงจัง เหมือนตอนเราจะเข้านอนอ่ะ เรายังต้องเข้านอนทุกคืน เรายังต้องทานอาหารทุกมื้อ เรายังทำได้เลย ไม่ว่าจะอะไรเราก็หาเวลาทานอาหาร คือขาดอาหารกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจจะให้การอ่านพระคัมภีร์นี้เหมือนสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตที่ขาดไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องหาเวลาจัดเวลาและตั้งใจที่จะทำให้ได้ และการทำนี้ก็จะไม่ทำแค่วันสองวันหรืออาทิตย์ต่อหรืออาทิตย์สองอาทิตย์ มันจะเป็นเราจะต้องตั้งใจที่จะอ่านเป็นระยะเวลา คือตั้งใจกำหนดเลยละ อย่า ไม่ใช่แค่ตั้งใจว่าจะอ่านเดือนนึง แต่อยากให้ตั้งใจไปเลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะอ่าน แล้วการอ่านนี้ก็จะต้องเป็นการต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าเราเปิดบทไหนแล้วก็อ่านบทนั้นแล้วก็ผ่านไป มาครั้งต่อไปเปิดเจอบทไหนก็อ่าน ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องกำหนดเลยว่าจะอ่านหนังสืออะไร เราจะอ่านตั้งแต่บทแรก แล้วจะสืบเนื่องต่อไปจนจบหนังสือเล่มนั้นก่อน แล้วถึงจะค่อยเคลื่อนไปในหนังสือถัดไป ที่พูดคำว่าหนังสือเนี่ย คืออย่างที่เรารู้กันว่าในพระคัมภีร์จะมีอย่างเช่นหนังสือยอห์น หนังสือเปโตร หนังสือปฐมกาล นี่เขาเรียกว่าหนังสือ นั่นถึงได้บอกว่าให้เลือกเป็นเล่มๆไป แต่ทั้งหมดก็จะอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มนี่แหละ ในขณะที่เราอ่านเราควรพูดคุยกับพระวิญญาณ อธิษฐานถามพระองค์ว่าความหมายเนี่ยคืออะไร ประโยคที่เราเพิ่งอ่านไปเนี่ย อะไรคือเบื้องหลังของข้อพระธรรมนี้ที่พระองค์ต้องการให้เรารู้ในขณะนี้ เพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยการอ่านและข้อความที่พระองค์เปิดเผยก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่สถานการณ์ที่เราเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบัน เราขอให้พระองค์เปิดเผย แล้วเราก็อ่านไปช้าๆด้วยการพิจารณาถ้อยคำ และเราก็ถามไถ่ขอคำปรึกษาจากพระวิญญาณ จะไม่ใช่เป็นการอ่านหนังสือแบบผ่านๆ คือเหมือนอ่านหนังสือปกติอย่างนั้นไม่ใช่ เราต้องเริ่มพิจารณาแยกแยะมองเห็นให้ได้ระหว่างความคิดของเราเองกับ คำสื่อสารที่พระวิญญาณจะให้เรา ในขณะที่อ่านพระคัมภีร์เราพิจารณาใคร่ครวญด้วยการอธิษฐานต่อพระวิญญาณว่าเราคิดอย่างนี้เป็นอย่างที่พระองค์หมายถึงหรือเปล่า หรือทำไมพระองค์ให้บันทึกไว้อย่างนี้ อันนี้เป็นภาษาหรือว่าเป็นเหตุการณ์ในสมัยก่อนหมายถึงอะไรในขณะนั้น และถ้ามาใช้ในปัจจุบันนี้ในสมัยนี้เนี่ยความหมายนั้นควรจะเป็นอะไร นี่ก็จะเป็นการฝึกพิจารณาใคร่ครวญ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราแต่ละคนจะมีความคิดในสมองที่เรียกว่าความเชื่อส่วนตัวผูกติดมา และบางครั้งเราไปฟังเทศมาหรือไปได้รับความรู้มาจากที่ต่างๆเพราะเราไปใฝ่หาความรู้เพราะเราอยากรู้แล้วเราชอบเราถึงได้เก็บความรู้นั้นเราถึงตามนักเทศคนนั้นตามความรู้นั้นเราก็จะเอาความรู้นั้นมาถือติดไว้เพราะนั้นความคิดเหล่านั้นยังไม่ใช่เสียงของพระวิญญาณหากเราอ่านพระคัมภีร์แล้วถือความคิดเหล่านั้นมาผูกติดไว้อยู่กับเราเนี่ยเราก็จะเข้าใจพระคัมภีร์ตามสมองของเราตามที่เราชอบโดยไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงที่ลึกซึ้งและเป็นความจริงที่พระองค์กำลังจะเปิดเผยให้เราฟังเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจเราจึงต้องควรระวังเราจะระวังได้ก็ต้องมีสติที่จะรู้ถึงจุดอ่อนจุดนี้ก่อนก็คือรู้ความคิดของตัวเอง และพิจารณาตลอดเวลาขณะที่อ่านเลยจับให้ได้ว่าเป็นความคิดความเชื่อส่วนตัวของเราเป็นสิ่งที่เราชอบหรือเป็นการเปิดเผยความในความจริงของพระองค์ เราต้องตั้งใจมั่นว่าเราจะไม่เข้าข้างตัวเองจะไม่เข้าข้างความคิดความเชื่อของตัวเองนั่นคือการเปิดใจหากเราเปิดใจเข้าหาความจริงของพระองค์จริงๆน่ะพระองค์จะเปิดเผยต่อเราแน่นอน และการอ่านพระคัมภีร์นั้นพระองค์ต้องการสื่อสารกับเราเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนก็ตามบทความไหนก็ตามข้อความไหนก็ตาม พระองค์เป็นพระเจ้าพระวิญญาณสามารถสื่อสารกับเราได้ด้วยข้อความนั้นๆในพระคัมภีร์ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหาว่าเรากำลังวิตกกังวลไปอ่านหนังสือวิตกกังวลดีไหมไม่ใช่ไม่ว่าเราจะอ่านอะไรเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยพระองค์จะเปิดเผยและใช้ข้อความเหล่านั้นคุยกับเราได้ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดความคิดและเราก็จะสามารถแก้ปัญหาส่วนตัวในปัจจุบันนั้นได้ จากพระคำที่เราอ่านนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในขณะนี้ในข้อพระธรรมที่เราอ่านจะสามารถเสริมกำลังใจหนุนใจแล้วก็ให้ทางแก้ปัญหาหรือให้การตัดสินใจต่อเราด้วยซ้ำแต่เราต้องอ่านเป็นประจำเราไม่สามารถคาดหวังได้เลยว่าพอเกิดปัญหาปุ๊บเรานึกได้แล้วเราก็จะไปอ่านพระคัมภีร์แล้วขอคำตอบไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราอาจจะอธิษฐานก่อนคือในทุกครั้งที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าเราจะเริ่มอ่านแล้วนะเราขอให้พระวิญญาณอยู่กับเราแล้วเราจะอ่านถ้าเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยเราอาจจะบอกว่าเราจะอ่านหนังสือเล่มไหนดีขอพระองค์นำทางด้วย แล้วเราก็ตัดสินใจเปิดไป คืออย่างที่บอกไว้แล้วใน เซรีส์ถ้อยคำหนุนใจในเรื่องของการความเชื่อที่ไร้ภาคปฏิบัติก็ไม่เกิดผลนั่นก็คือเราอธิษฐานเสร็จแล้วเราเคลื่อนเราตั้งใจจะอ่านพระคัมภีร์เรายังไม่รู้ว่าบทไหนเราขอการทรงนำเสร็จแล้วเราต้องเปิดพระคัมภีร์เสร็จแล้วเราต้องตัดสินใจไม่ใช่ว่าเรานั่งเฉยๆแล้วรอพระองค์อย่างเดียวแล้วเราก็ว่าพระองค์ไม่ตอบพระองค์ไม่ตอบทำนองนั้นเพราะนั้นการตัดสินใจของเราสำคัญเมื่อเราเปิดไปเราจะรู้เองอยู่ๆจะมีอะไรผุดขึ้นมาเราก็เชื่อการตัดสินใจนั้นว่าเป็นการทรงนำของพระองค์ แต่อยากจะแนะนำอย่างนี้ก็คือหากเราเพิ่งเริ่มต้น เราขออาจารย์ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งอ่านอะไรที่ยากๆอย่าอ่านอะไรที่ยาวๆคือเป็นหนังสือที่มียาวๆอย่างหนังสือสดุดีเพลงสดุดีเนี่ยมีตั้ง100กว่าบทอย่างนี้มันจะทำให้เราเสียกำลังใจเพราะว่าเราจะรู้สึกพอเรางงไม่เข้าใจเราต้องอ่านต่อมันกลายเป็นการฝืนใจและเป็นการทำหน้าที่แทนที่จะเป็นการตั้งใจจริงๆเพราะนั้นขอแนะนำให้อ่านหนังสือที่สั้นๆที่มีแค่ 3-4 บทอย่างเช่นหนังสือยากอบอย่างเงี้ยมีอยู่4บทเป็นการเริ่มต้นก่อน แต่ถ้าเราไหวอาจารย์ก็อยากแนะนำให้อ่านหนังสือยอห์นเพราะหนังสือยอห์นเป็นหนังสือที่อ่านง่ายจะเรียกว่าอ่านง่ายกว่าหนังสือลูกาหรือหนังสือแมทธิวด้วยซ้ำ เพราะว่าผู้เขียนมีเขาเรียกว่ามี taste มี flavor มีรสนิยมรสชาติต่างกันนะคะอันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์เองพอเราเริ่มอ่านแล้วเนี่ยพอเราเริ่มลื่นไหลไปโดยเฉพาะถ้าเราอ่านบทสั้นๆก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้เราอ่านได้จบไปหนังสือหนึ่งแล้วรู้สึกมีกำลังใจนั่นก็จะช่วยเราได้เสร็จแล้วเราค่อยอ่านหนังสือที่มีบทมากขึ้นอย่าง10บทมั่งหรือ15บทมั่งเราก็จะเริ่มเข้มแข็งขึ้นละก่อนที่จะไปอ่านหนังสือที่มีบทเยอะๆแล้วเราเสียกำลังใจนะคะแต่ข้อสำคัญคือเราต้องอ่านก่อนแล้วอ่านให้ต่อเนื่อง แล้วเราก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วเราต้องอ่านกี่บทอ่านเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้ในแต่ละครั้ง หากเราสามารถจัดเวลาได้หากเราตั้งใจได้อาจารย์ก็อยากจะให้เราเริ่มอ่านตั้งแต่บทที่1คือไม่ว่าหนังสือที่เราเลือกคืออะไรเสร็จแล้วอ่านตั้งแต่บทที่1แล้วอย่าเพิ่งจอดอ่านไปเรื่อยๆจนเราสัมผัสได้ว่าพระวิญญาณเริ่มสื่อสารอะไรกับเรามันจะมีความรู้สึกผุดคิดเราจะเริ่มพิจารณาใคร่ครวญคือฝึกหัดพิจารณาใคร่ครวญประโยคต่อประโยคถ้อยคำต่อถ้อยคำ แล้วก็อธิษฐานปรึกษาพูดคุยกับพระองค์ในขณะนั้นเลยนั่นคือเป็นการฝึกตัวเองเสร็จแล้วเมื่อเราสัมผัสกับพระองค์ได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเกิดความผุดรู้อะไรบางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างว่า ข้อความนี้สะดุดใจทำให้เราจอดเราก็อาจจะหยุดตรงนั้นแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญ ตรงนี้เราก็อาจจะถือไป รำลึกหมายถึงระลึกอยู่ในขณะที่เราออกมาจากพระคัมภีร์แล้วเนี่ยแต่พอเรา ทำงานอยู่หรือทำอะไรหรือเคลื่อนไหวหรือเดินหรือขับรถเนี่ยเราก็เอาข้อความนั้นพิจารณาแล้วพูดคุยกับพระองค์ต่อนั่นเราถึงเรียกว่า meditation ก็คือเป็นการทำสมาธิพิจารณาใคร่ครวญกับคำคำนั้น แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ ยังจัดเวลาไม่ได้คืออยากจะอ่านเนี่ยแหละแต่ยังตั้งหลักไม่ได้จัดเวลาไม่ได้แต่อยากจะเริ่มก็เอาเป็นว่าให้อ่านต่อแต่ละครั้งเนี่ยให้อ่าน1บท อ่านให้เต็ม1บทเราอาจจะอ่าน1บทต่อวันถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ครั้งหนึ่งต่อวันหรือเราอาจจะอ่านกี่ครั้งต่อวันในขณะที่เรามีช่วงโอกาสว่างแล้วเราก็อ่านทั้งบทอ่านแล้วก็อ่านช้าๆอย่างที่บอกพิจารณาถ้อยคำพิจารณาข้อความแล้วปรึกษาพระองค์ตรงนี้ก็ อย่างน้อยเราก็ได้หัดอ่านต่อเนื่องเป็นบทๆไป ในกรณีนี้ก็ขอแนะนำให้อ่านวันละบท และอ่านช้าๆ พิจารณาใคร่ครวญถามพระวิญญาณว่าเราควรจะรู้อะไรจากบทนี้ และถ้าประโยคไหนหรือข้อพระธรรมไหนสะดุดใจ ให้เราเกิดความคิดหรือเกิดความตื่นรู้ขึ้นมา ก็อยากให้เราจอดพิจารณาคุยกับพระองค์ในจุดนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้โน้ตไว้ในสมุด โน้ตไว้ในแต่ละครั้งที่เราอ่าน สร้างสมุดโน้ตส่วนตัวสำหรับการอ่านพระคัมภีร์ เอานะคะ วันนี้จะจอดไว้ที่นี่ก่อน ให้เราตั้งใจกำหนดวันว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ และถ้าเป็นไปได้กำหนดเวลาด้วย จะทำให้เราเริ่มสร้างวินัย แล้วก็เริ่มจริงๆ เราสามารถจะเขียนลงไปในคอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆ แล้วอยากให้เป็นพยาน เขียนลงไปในคอมเมนต์ว่าเราพร้อมที่จะเริ่มวันที่เท่าไหร่ เราจะอ่านหนังสืออะไรก่อน อาจารย์กับเพื่อนๆที่อ่านคอมเมนต์จะเป็นพยานให้เรา เพื่อหนุนกำลังใจ และมันเป็นเขาเรียกว่าพยานฝ่ายจิตวิญญาณเนาะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เคยคุยกัน ตัวต่อตัว หรือเพื่อนๆที่อ่านคอมเมนต์อยู่หรือดูอยู่อาจจะไม่เคยเจอกัน อาจจะอยู่คนละประเทศก็ได้ แต่ในจิตวิญญาณเนี่ยเราสามารถอยู่ใกล้ชิดกันด้วยการสนับสนุนกัน เราแค่ อาจารย์ถึงได้บอกไงว่าถ้าเป็นไปได้ให้เขียนในคอมเมนต์ให้เขียนเอเมนหรือตอบรับอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นการสนับสนุนฝ่ายจิตวิญญาณต่อกันและกัน หากเราไม่แน่ใจมีคำถามให้ลงไว้ในคอมเมนต์อาจารย์จะตอบให้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้าในข้อที่2ถัดไปใน7สิ่งนี้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระวิญญาณได้มากขึ้น สุดท้ายนี้ขอความร่วมมือจากผู้ฟังทุกคนให้ช่วยกันมาช่วยกันเป็น partner ขยายอาณาจักรของพระเจ้ากัน กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แบ่งปันเพื่อวิดีโอนี้จะได้ถูกเห็นมากขึ้นขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้า ขอพระเจ้าอวยพร แล้วก็ทรงนำในทุกๆย่างก้าวเลยค่ะ